สวัสดีครับทุกคนผมอิงนะครับในวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft นะฮะ คือผมไม่ได้อัดคลิปมาหลายวันเลยนะฮะ คลิปล่าสุดที่ลงไปคือคลิปคุกกี้รันใช่ไหมฮะ ก็คนดูน้อยเหลือเกินนะฮะ ก็ผมลงไปหนึ่งวันคนดูยังไม่ถึงห้าสิบอะคิดดูดิว่าน้อยขนาดไหนอะเออ แล้วนะผมคิดว่าผมลงแต่ Minecraft ดีกว่า เพราะในเมื่อลง Minecraft แล้วคนดูมันเยอะ ก็ลง Minecraft ดีกว่านะฮะ ซึ่งผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะฮะ ไอคลิปคุกกี้รันผมอัดล่าสุดคือวันที่ ยี่สิบห้า กันยา จนตอนนี้ผมมาอัดคลิปนี้วันที่หกกันหกตุลานะฮะ เออหกตุลานะ นั่นแหละ ซึ่ง หก ตุลาแต่ผมก็น่าจะลงวันพรุ่งนี้วันที่ เจ็ด ตุลานะฮะ ก็ผมไม่ได้เท่ากับว่าผมไม่ได้อัดคลิปมาประมาณเกือบๆสองสัปดาห์เลยนะฮะ ก็เนื่องจากว่าขี้เกียจแค่นั้นแหละนะฮะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ประเด็นหลักอันนั้นอย่างเดียวนะฮะ แต่ว่าณตอนนี้ผมอยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน Bedrock Edition นะฮะ คือดูจากหน้าก็รู้แล้วนะฮะว่ามันเป็น Minecraft เวอร์ชัน Bedrock Edition นะฮะ ถามว่าผมเล่น Minecraft เวอร์ชัน Bedrock ได้ไงนะฮะ คือผมก็ไม่ได้ไปโหลดฟรีมานะ แต่ว่าผม อ่ะ มีอีกอย่างหนึ่งที่ที่ผมอยากจะบอกนั่นก็คือ map Minecraft เอาชีวิตรอดผมหายนะฮะ ที่ผมเล่นไปได้แค่หนึ่ง อี พี อ่ะ map หายไปแล้ว ถามว่าถามว่า map หายได้ยังไง นั่นก็เป็นเพราะว่าผมลบ Minecraft นะฮะ ถามว่าลบ Minecraft ไป ทุยถามว่าลบ Minecraft ไปทำไมนะฮะ ผมลบ Minecraft ไปเพราะอันนั้นอ่ะมันเป็น Minecraft ที่มันไม่ใช่ ไอ ดี แท้ แต่ผมซื้อ Minecraft ไอ ดี แท้แล้ว นี่ และนี่คือบัญชีของผมนะฮะ นี่ อ่า ทักษดลนะ ก็คือชื่อผม และอันนี้ก็คือเลขประจำตัวผมนะฮะ ก็นั่นแหละใช้ตัวเลขนี้ประจำอ่ะ ถ้าเขียนชื่อแล้วมันไม่ได้ก็ใส่ตัวเลขตามหลังไปนั่นแหละจบนะ ได้ตลอดนะฮะ อ่ะ Minecraft Java ชื่อในเกมผมก็คือ ink สี่หกศูนย์เจ็ดศูนย์นะฮะ ส่วนในเวอร์ชัน Bedrock ก็คือทักษดลสี่หกศูนย์เจ็ดศูนย์ก็ตามนี้แหละ อันนี้คือ Minecraft Launcher แบบ ไอ ดี แท้เลยนะฮะ ผมซื้อ Minecraft ไอ ดี แท้แล้วนะ ซึ่งราคามันประมาณ สามสิบ ดอลลาร์ ก็แปลเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบเก้า บาทนะ ซึ่งก็ถือว่าแพงอยู่พอสมควรนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันซื้อโดยโอนเงินปกติอ่ะ เออ ผมซื้อได้ไปตั้งนานแล้วนะฮะ แต่ว่ามันต้องซื้อโดยใช้บัตรเครดิต ซึ่งแบบแม่งน่ารำคาญมาก คือจะใช้บัตรเครดิตไปเพื่ออะไรอ่ะ เออ ผมก็เลยต้องแบบวุ่นวายมากกว่าจะซื้อได้นี่คือโคตรนานเลยอ่ะ ผมใช้เวลานานมากเลยกว่าจะซื้อได้นะฮะ คือแบบวุ่นวายมากเลยนะฮะ แต่ในที่สุดณตอนนี้ผมก็สามารถซื้อ Minecraft ไอ ดี แท้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ฮะ ก็เลือกเล่นได้ทั้ง Java และ Bedrock เลยนะฮะ คือคือคือผมซื้อ Minecraft แล้วมันมันมีทั้ง Java และและ Bedrock อยู่ใน Launcher เดียวกันเลยอ่ะ นั่นแหละ อ่ะ ซึ่งก็ประมาณนี้แหละ ซึ่งเนี่ย INK Survival หนึ่งจุดยี่สิบจุดหนึ่ง Hardcore Season สาม นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มต้น เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมได้จัด ผมได้จัดการเรื่อง mod เรื่อง Data Pack เรื่องไฟล์แบบเกม crash ที่มันมีปัญหาอะไรเนี่ย มันมีปัญหาตัว คือเมื่อวานนะผมใช้เวลานานมากกว่าการกับการแก้ปัญหาตรงเนี้ย คือมันเกม crash บ่อยมาก มันเกม crash บ่อยไม่ได้เป็นที่ mod ผมมีปัญหาหรืออะไร แต่มันมีปัญหาตรง OptiFine ฮะ มันเป็น OptiFine เวอร์ชันที่มันเข้าเกมไม่ได้ ผมเลยต้องไปโหลดเวอร์ OptiFine อีกเวอร์ชันหนึ่งมันถึงจะเข้าเกมได้ ซึ่งตอนนี้ผมแก้ปัญหาอะไรครบทุกอย่างเสร็จแล้ว map ผมก็หาไว้เรียบร้อยแล้ว คือพร้อมที่จะเริ่มเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดแล้วนั่นเองนะครับผม อ่ะ แต่ในวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft Bedrock ก่อนนะครับผม อ่ะ ซึ่ง อ่านี่ Minecraft Bedrock นะฮะแล้วตอนนี้ผมเล่นได้แล้วนี่ฮะอ่านี่คือตัวผมส่วนเรื่อง skin เออช่างมันไม่ต้องไปยุ่งนะนั่นแหละถามว่ามันเล่น Minecraft Bedrock ทำไมนะฮะนี่ฮะมาที่ Marketplace ตรงนี้นิดนึงนะฮะคืออย่างที่ผมอย่างที่ผมเคยบอกไปนะว่าการ์ดจอผมเปลี่ยนเป็น RTX แล้วใช่ไหมนั่นแหละและที่ผมเคยบอกเอาไว้ว่า ว่าถ้าเกิดว่าผมหา Minecraft ถ้าเกิดว่าผมมี Minecraft เวอร์ชัน Bedrock Edition เมื่อไหร่เนี่ยผมจะมารีวิว Ray Tacing ให้ดูนี่ไงมาแล้วนะฮะนี่แหละฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเออเนี่ยเนี่ย NVIDIA GeForce RTX เนี่ยแบบแบบเนี้ยสามารถใช้ได้เฉพาะการ์ดจอ RTX เท่านั้นนะฮะซึ่งก็นี่ฮะซึ่ง map RTX ทั้งหมดเนี่ยฮะอ่าที่ที่อุ้ยโทษโทษ map RTX ที่ผม search เนี่ยเนี่ย search RTX เนี่ยมันมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด map นะฮะซึ่งทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แบบเนี่ยฮะมันฟรีหมดทุก map โอเคมีแค่แบบนี้ที่เสียตังค์แล้วก็แบบนี้นะฮะนั่นแหละแต่ว่าดูท่านผู้ชมดูดิส่วนใหญ่เนี่ย Aquatic Adventure เนี่ย Showcase The Observer เนี่ยมันเป็น map สำหรับ RTX ซึ่งมันสวยงามมากและดูดิเนี่ยคือเนี่ยเห็นไหมฟรีฟรีคือเนี่ยที่มันที่มันขึ้นว่า O W N E D เนี่ยคือผมโหลด map ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอันไหนที่ผมยังไม่ได้โหลดเนี่ยมันมันก็จะขึ้นคำว่าฟรีและเอาจริงนะ map สำหรับ RTX เนี่ยแม่งฟรีแทบทุก map เลยคือแบบโคตรดีอ่ะเออมันฟรีแทบทุก map เลยผมก็เลยไปโหลดแบบสำหรับ Minecraft เวอร์ชัน RTX มาเยอะมากซึ่งก็มีทั้งหมดสิบ map ดังนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะฮะแต่ผมจะไม่ คือผมจะไม่ไอ้นี่ทั้งหมดหรอกนะคือคือผมจะไม่ คือจริงๆแล้วมันเป็น map ผจญภัยนะฮะคือผมจะไม่พาดูทั้งหมดหรอกเพราะว่าคือมันถ้าผมเล่น map ผจญภัยทั้งหมดทุก map นะฮะมันน่าจะเสียเวลาเป็น สองสาม ชั่วโมงเลยนะฮะจากนั้นก็ผมจะพาดูแค่ map ผมจะพาดูแค่ map ละนิดนิดหน่อยพอนะฮะแต่แต่จะมีแค่ map สุดท้ายนะที่ผมจะพาดูเต็มๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเรามาลองดู map แรกกันก่อนเลยนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะฮะซึ่งก็ อ่ะ ผมจริงๆผมดีใจมากเลยนะที่ว่าผมมี Minecraft ไอดีแท้นะเพราะว่าผมรอเวลานี้มานานแล้วนะฮะ อ่ะ ก็ใช้เงินซื้อเอานะเพราะว่าคือในเมื่อมันหาโหลดฟรีไม่ได้ก็ซื้อแม่งเลยจบนะใช้เงินแก้ปัญหานะฮะนั่นแหละอ่ะแต่ถึงโหลดฟรีได้ผมก็อยากซื้อ Minecraft ไอดีแท้อยู่แล้วแหละเพราะว่ามันมันนะมันมันดีกว่านะฮะนั่นแหละถึงแม้มันจะไม่ค่อยต่างกันก็เถอะนี่มาแล้วนะฮะอ่ะ Minecraft Version Bedrock Edition ซึ่งอันนี้อ่ะซึ่งวิธีการเปิดปิดซึ่งวิธีการเปิดปิด RTX ของ Minecraft Bedrock เนี่ยโคตรง่ายเลยก็คือมาที่ Setting ฮะแล้วก็มาที่วิดีโอนะฮะอ่ะโอ้โหผมไม่ได้เล่น Minecraft Bedrock นานแล้วเนี่ยจริงๆพูดตรงเลยอ่ะเนี่ยแล้วก็กดตรงนี้ปิด Ray Tacing ฟึบเห็นไหมคือกดตรงนี้แล้วมันปิดได้เลยคือมันแบบมันมันไม่ได้ปิดยุ่งยากเลย แล้วก็เนี่ย คือถ้าเป็นนะครับ Java มันต้องรอโหลดอะไรไม่รู้วุ่นวายแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชัน Bedrock เนี่ยมันกดปิดได้เลยไงนะคือโคตรง่ายนะฮะผมโอ้ผมไม่ได้เล่น Minecraft เวอร์ชัน Bedrock ในคอมนานมากเลยเนี่ย อ่ะ เออเห็นไหมบอกแล้วคือคือมันเป็นแบบผจญภัยนะอ่ะเนี่ยมันเป็นแบบผจญภัยเหมือนว่าสำรวจเมืองอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิดอ่ะอันนี้คือปิด Ray Tacing นะภาพมันจะประมาณนี้แต่ถ้าลองเปิดล่ะมาดูกันว่าภาพจะสวยขนาดไหนนะฮะก็เหมือนเดิมมาที่วิดีโอนะแล้วก็กดปุ๊บเปิดได้เลยนะฮะและนี่คือสภาพตอนเปิดโอ้โหเนี่ยดูดิแสงแดดมันส่องมาแบบโคตรสวยอ่ะคือตอนปิด Ray Tacing ภาพมันดูธรรมดานะแต่พอเปิด Ray Tacing ดูดิหูภาพนี่อย่างสวยเลยอ่ะเนี่ยดูดิหูแดดมันช่างจ้าซะเหลือเกินนะฮะนี่มีตรงซ้ายบนด้วยนะฮะก็คือตามนั่นแหละอ่ะแล้วก็เข้ามาข้างในนี้ก็ เออมันคืออะไรผมไม่รู้นะเพราะคืออันนี้อันนี้คือจริงๆแล้วมันเป็นแบบผจญภัยนะผมเล่นไม่เป็นนะคือผมแค่จะพามาดูเฉยๆนะฮะนี่อันนี้คือน้ำนะและมีแสงไฟข้างล่างด้วยโคตรสวยอะนะฮะโอเคไป map ต่อไปเลยฮะผมบอกแล้วว่าผมพามาดูแค่นี้แหละเพราะว่าคือถ้าจะให้พาดูทั้งหมดมันก็เออเสียเวลานะฮะนั่นแหละดังนั้นก็จะพาดูแค่อย่างละนิดอย่างละหน่อยพอนะฮะ โอเคก็เอ้ยเอาอะไรวะเนี่ยโหลด world anyway อ้าวแล้วผมโหลดไปแล้วไม่ใช่เหรอ เออช่างมันเถอะโอเคก็ไม่ได้อัดคลิปนานเลยนะเพราะว่า คือมัวแต่ไม่นั่งเล่นเกมอย่างอื่นอยู่นะเพราะขี้เกียจโอ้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 มาแล้วสองหนึ่งแล้ว โอ้มาแล้ว เอ้า คืออะไรอ่ะเอ้าอะไรวะเนี่ย อ่ะหยุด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 นะหยุดนะหยุดได้แล้วหยุดแล้วโอเค และนี่คือสภาพตอนปิด Ray Tacing นะฮะดูดิดูแสงที่มันส่องออกมาจาก lantern ดิคือแบบสวยงามมากนี่แหละกูอย่างชอบเลยนะเนี่ย คือ อ่าเดี๋ยวลองเดินลงดูดิผมไม่รู้นะว่าเขาไปทำอะไรคือผมผมเล่นแนวผจญภัยอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะฮะเล่นไปแต่พวกแนว parkour อะไรเงี้ยแนวต่อสู้อะไรเล่นไม่ค่อยเป็นเลยเนี่ยดูดิแสงมันสวยงามเห็นไหมบริเวณตรงนี้มันโดนแสงมาสว่างแต่บริเวณเนี้ยมันไม่โดนแสงมันเลยมืดเห็นไหมมันประมวลผลแสงขั้นสูงจริงนะฮะ เนี่ยคือมันประมวลผลแสงขั้นสูงกว่าของ Java อีกนะเออนั่นแหละอ่าแต่แต่ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วอาจจะเห็นภาพไม่ชัดนะฮะเดี๋ยวรอดู map สุดท้ายนะฮะ map สุดท้ายจะเห็นภาพชัดกว่านี้นะฮะอ่ะโอเคครับผมผมจะพาดูแค่ map ละนิด map ละหน่อยผมจะพาดูแค่ map ละนิดๆหน่อยๆพอนะฮะ อ่ะก็ผมพยายามจะหาเรื่องพูดไปเรื่อยเพราะว่าขี้เกียจตัดคลิปนะฮะเออผมอย่างเงี้ยแหละนะฮะ อ่ะโอ้โหเนี่ยเห็นไหมดูดิเออแหละแล้วคือ แล้วคือผมโหลด map นั้น map เดียวมามันมันคุมมันมันครอบคลุมหมดเลยนะ คือบางคนถามว่าเปิด Ray Tacing ใน Bedrock ยังไงนะฮะไปหาโหลด map ที่มันมีคำว่าไปหาโหลด map ที่มันมี RTX มา ไปหาโหลด map ที่มันเล่นได้เฉพาะ RTX มานะฮะนั่นแหละซึ่งพอผมโหลดซึ่งพอผมโหลดแบบนั้นเสร็จนะฮะแล้วมาเล่นเนี่ยคือมันเปิด Ray Tacing ให้เองอัตโนมัติเลยแล้วก็สามารถกดเปิดปิดได้ตามสบายไม่ต้องไปลงอะไรวุ่นวายด้วยแถม resource pack เนี่ยมันก็ลงให้เองด้วยนะเออเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น resource pack หรือเปล่านะเนี่ยเพราะบล็อกเหล็กมันดูเงาเงาวับเลยนะฮะเออคือแบบผมไม่ได้ไปโหลดอะไรวุ่นวายนะคือโหลดแค่แบบเกมคือโหลดแค่ map ที่มันมีให้อ่ะแล้วมันลงอะไรทุกอย่างให้เองเลยอ่ะเออคือโคตรดี เนี่ยดูดิอันนี้คือ End Rod นะ เนี่ยอันนี้คือ End Rod เนี่ยเออเนี่ยแล้วดูดิคือโคตรสวยอ่ะเนี่ยอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลงไปดูข้างล่างตรงนี้ตรงนี้เนี่ยอ่ะอันนี้เป็น map เมืองนะฮะก็คือ มันก็คือเมืองอ่ะเออนั่นแหละมันเราอยู่บนตึกอ่ะแล้วดูเมืองดิเมืองมันโอ้โหเมืองโคตรสวยอ่ะนี่มีคำว่า RTX ตรงนั้นด้วยนะฮะแล้วดูเมืองดิเห็นไหมมีแสงสีสันคือแบบเนี่ยเป็นเมืองโอ้โห โอ้โห ผมอยากรู้ว่าเขาใช้เวลาสร้างนานขนาดไหนวะเนี่ย มันใหญ่มากเลยนะเขาต้องใช้เวลาสร้างนานมากแน่เลยอ่ะโหสุดยอดอ่ะดูดิเมืองมันมีสีสันแบบแสงสว่างมันโคตรสวยเลยอ่ะอ่ะ อ่ะ GeForce อ่ะเดี๋ยวอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะลองปิด Ray Tacing ให้ดูนะฮะว่ามันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะฮะอ่ะลองดูนะอ้าวโอ้ยชีวิต แล้วก็เลื่อนลงมาฟึบไอ้ที่เลื่อนมันก็เล็กเหลือเกินนะโอเคปิด Ray Tacing นะ แล้วเรามาดูปุ๊บอ่ะนี่คือสภาพตอนปิด Ray Tacing นะฮะ คือปิด Ray Tacing มันก็สวยแหละแต่ว่าคือมันก็ มันก็เป็นภาพธรรมดาธรรมดานะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันก็ เนี่ยเห็นไหมคือมันก็ มันก็มีจุดที่แบบมืดๆแบบ คือมันก็มืดอะธรรมดาเออนั่นแหละแต่ว่าถ้าเปิด Ray Tacing เนี่ยมันจะสวยงามกว่านี้นะฮะอ่ะอ่ะเราเปิดนะฟึบ ปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไงเปิด Ray Tacing ก็คือแสงมันสวยกว่าเออเนี่ยโคตรชอบเลยนะฮะไป map ต่อไปเลยนะฮะพยายามจะไปให้แบบเร็วๆหน่อยเพราะคือผมมี map อีกเยอะที่ต้องเล่นนะฮะ นั่นแหละ ก็ไม่เข้าใจว่าจะโหลดมันทำไมต้องสิบ map นะฮะคือตอนแรกผมกะจะโหลดแค่ห้า map นะแต่ว่า ก็เออไหนๆก็ไหนแล้วคือแบบเฮอจัดอะเออก็เลยเอาสิบ map ไปเลยนะฮะอ่ะซึ่ง Minecraft Bedrock ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรก็นอกจากเล่นอันนี้นี่แหละนะฮะเออ อ่ะก็ เนี่ยดูดิเนี่ยสวยอ่ะเรามาออกมาดูข้างนอกสิโอ้โหมันช่างจ้าซะเหลือเกินนะฮะอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือเหมือนเป็นเมืองอีกหนึ่งเมืองนะฮะเนี่ยดูดิโอ้สวยงามโอเคไปเราตายเลยแล้วกันนะ ปึ๊บโอเค อ่านี่ไงโอ้หน้าเวลาตายเวอร์ชันเป็นแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอเคไม่ได้เห็นนานนะฮะ โอเคไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรีบๆหน่อยนะเพราะว่าคือ ก็เออเออก็รีบอะนะฮะคือผมจะได้ผมที่ผมรีบเนี่ยคืออยากให้มันจบไปเร็วและอย่างนึงคือผมจะเอาเวลาไปอาบ Minecraft เอาชีวิตรอดเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะฮะเอออัดคลิปแรกเสร็จตั้งแต่ยี่ยี่ยี่สิบสองกันยามั้ง เออนั่นแหละอัดคลิปแรกเสร็จตอนยี่สิบสองกันยาเอออ่าโอเคคือเมื่อกี้ที่มีเสียงมาคือไอ้มันมันปลดล็อก achievement ในบัญชี Xbox อ่ะเออเพราะว่าผมทำ achievement อะไรสักอย่างสำเร็จอ่ะเนี่ยดูดิ โอ้โหมี phantom เนี่ยมันเป็นตอนคืนอ่ะนะอ่ะ Dark Village ก็คือหมู่บ้านที่มืดนะฮะก็ไหนมาดูซิเป็นไงเนี่ยท็อตใต้ต้นไม้เนี่ยมันสวยนะเอาจริงเออไหนดูซิเป็นไงนี่ไง อ๋ออ๋อมันเป็นหมู่บ้านในป่าดาโอ๊กเหรอคือจริงนั้นในดาโอ๊กมันไม่มีหมู่บ้านนะแต่ว่าคืออันนี้มันเป็น map นะฮะเออเนี่ยดูดิ สวยนะเอาจริงเนี่ยโอ้ดูแสงดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดูบริเวณตรงกลางนี้เนี่ยอ๋อตรงนี้เป็นน้ำดูไม่ออกหรอว่าตรงนี้เป็นน้ำคือแบบแม่งสวยจริงเนี่ยดูดิมันสะท้อนด้วยนี่แหละเนี่ยเนี่ยโหท็อตเนี่ยโหดูดิ โคตรสวย เนี่ยแหละดีมากดีมากอ่ะ มาไปไปต่อเลยไปไปแบบไปแบบเร็วๆเลยนะฮะ อ่ะคือ โอเคก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนั้นดังนั้นก็ผมคิดว่าน่าจะต้องมีตัดคลิปบ้างบางส่วนนะก็ไม่เป็นไรนะตัดไปเถอะนะเพราะว่าถ้ามานั่งพูดแบบนี้ต่อเนื่องมันก็มันก็เหนื่อยนะอ่านี่แหละโอ้โหเฮ้ยนี่นี่นี่แบบเนี้ยสวยเนี่ยดูดิมีแสงแดดคือเนี่ยเนี่ย Minecraft ธรรมดาเนี่ยมันมีแสงส่องมันมีแสงส่องเข้ามาแบบนี้ไหมล่ะเนี่ยไหมแสงมันส่องเข้ามาผ่านรูเนี่ยอย่างสวยจริงนะแบบ Dungeon Rush อันนี้มันก็คือ แบบนี้คือพี่แท็กเขาเคยเล่นลง YouTube ไปแล้วนะถ้าใครเคยดูนะอ่ะก็เดี๋ยวนะอ้าว อันนี้คือ texture pack เหรอโหดูไม่ออกเลยเนี่ย เออ อ๋อนี่โอ้โหเนี่ยสวยเกิน โอเคคือมันและและคือมันมีห้องห้องนึงเป็นเป็นห้องแบบเป็นห้องที่มันมีแร่เออซึ่งที่ อุ้ยเวนตกใจ มีซอมบี้ก็ไม่บอกเออไอห้องที่มันมีแร่อยู่ไหนวะ เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอลองวิ่งหาไปเรื่อยก่อน เออเนี่ยเออสวยนะจริง เนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันในแต่ละแบบอันอันนี้คือบล็อกบล็อกหนังสือนะฮะก็ มันดูแปลกๆแฮะ อ่ะ แล้วก็เนี่ยหูแสงไฟเนี่ยดูดิแสงไฟมันสวยงามมากเลยนะจริง สุดยอดสุดยอดโอเคออกเลยดีกว่า map เมื่อกี้รู้สึกน่ากลัวเพราะมันเป็น dungeon นะนะคือมันเป็นจริงๆแล้วที่ map ที่ผมโหลดมาเนี่ยมันเป็น map ผจญภัยทั้งนั้นเลยนะฮะก็ว่างๆก็ใครจะเล่นก็ได้แล้วแต่แต่ผมไม่เล่นผมแต่ว่าผมผมไม่เล่นผมขี้เกียจนะเออผมจะพาดูแค่ map สุดท้าย map เดียวพอเพราะว่า map สุดท้ายมันเป็น map ที่ มันเป็นมันในแบบที่ผมรู้สึกว่าแสงมันสวยที่สุดแล้วอ่ะอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่สวยนะอ่ะคือผมจะมาพาดูเฉยนะเนี่ยดูดิเห็นไหมมันเนี่ยมันเหมือนมันใส่ resource pack ให้เองด้วยดูดิเนี่ยอู้เนี่ยดูดูตรงนั้นดิมันมีเงาวับแล้วมันแบบแยกเป็น texture texture บล็อกเล็กๆอ่ะเออคือแบบสวยงามนะจริง เนี่ยคือมันเหมือนมันลง shader แล้วก็ resource pack ให้เองอัตโนมัติเลยอ่ะเออผมไม่ต้องไปทำอะไรวุ่นวายเลยนะฮะเนี่ยแสงแดดสวยงามนะฮะ อ่ะโอเคไป คือบางคนแบบพี่รีวิวอะไรของพี่เนี่ยรีวิวแค่แบบแบบนี้แบบละหน่อยนะเออน่ะ ก็แค่อยากพามาดูเฉยนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะจะได้มีตัวเปรียบเทียบหลายๆตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะ map ต่อไปคือ map Aquatic Update นะฮะ ก็ โอเคอ่ะซึ่งนี่บริเวณใต้น้ำดูฮะนี่แหละสิ่งที่จะบอกนะเนี่ยดูบริเวณใต้น้ำดิเนี่ยคิดดูดิมันสวยงามมากเลยนะอ่ะลองขึ้นไปดูข้างบนนะฟึบ เนี่ยคือโดยรวมแล้วมันอาจจะอาจจะยังดูไม่ค่อยต่างจาก Minecraft ปกติเท่าไหร่ใช่ไหมฮะเออแต่ว่าถ้าลองปิด Ray Tacing นะอ่ะแต่ถ้าปิด Ray Tacing มันอาจจะยังมองเห็นไม่ชัดผมต้องพาไปดู map สุดท้ายส่วนตัวผมนะว่าส่วนตัวผมนะ map สุดท้ายที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็น map ที่มองเห็นได้ชัดที่สุดแล้วว่าอะไรเป็นอะไรยังไงนะแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมดูดิแสงแดดมันส่องเข้ามามันสวยนะจริงเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยว่ายน้ำดูท้องเนี่ยว่ายน้ำดูท้องทะเลแบบเนี้ยสวยงามมากดินี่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 ว่ายแล้วก็นี่เห็น skin ตัวเองด้วยอ่า เนี่ยว่ายน้ำดูท้องทะเลลึกๆแบบเนี้ยสวยงามนะ อ่ะโอเคเหลือสอง map แล้วครับผมเหลือสอง map แล้ว The Observer อะไรไม่รู้เมื่อกี้ The Observer RTX นะฮะ อ่ะ โอเคมาเหลือสอง map สุดท้ายแล้ว คือคือผมเล่นแต่ละ map เสร็จผมลบไปเลยเพราะว่าผมจะไม่มานั่งเล่นผมจะไม่มานั่งเล่นย้อนหลังหรอกนะเพราะว่า Minecraft ไอ Bedrock ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรนอกจากเอาไว้ รีวิว Ray Tacing อ่ะ อ๋อโอเคเอาไว้เล่นกับเพื่อนไงนะเผื่อเพื่อนผมมาบ้านหรือว่าเพื่อนเพื่อนที่โรงเรียนผมเขาจะชวนผมเล่นอะไรเงี้ยก็เล่นด้วยกันได้นะนั่นแหละเออแล้วถ้าเกิดว่าผมเล่น Minecraft กับเพื่อนเนี่ยผมอาจจะอัดคลิปมาลง YouTube ก็ได้นะเออก็รอดูนะครับผม เนี่ยแล้วคือใน Bedrock อ่ะมันเล่นด้วยกันง่ายกว่าใน Java ไงดังนั้นก็ถือว่าดีเลยนะฮะแล้วทำไมมันโหลดนานจังวะ เฮ้ย อย่าค้างนะเว้ย อ้าว เย้ ไปแล้วเรียบร้อยอ่ะโอเครอดตัวไปนึกว่าค้างแล้วอ่าเนี่ยหูเห็นไหมคือเนี่ย Minecraft อ่ะเดี๋ยวลองปิด Ray Tacing ให้ดู อันนี้น่าจะเห็นภาพชัดเพราะมันแสงมันเยอะอ่ะลองโอ้ยผมดูตลอดเลยว่ามันต้องมาที่ที่วิดีโอก่อน อ่ะ ปิด Ray Tacing ปุ๊บอ่ะเนี่ยดูดิปิด Ray Tacing ปุ๊บคือมันมืดทุกอย่างเลยมันแบบไม่มีแสงสว่างส่องเข้ามาเลยคือแบบมันไม่สวยเลยเนาะเออแต่พอเปิด Ray Tacing เนี่ยฮะอ่ะ เลื่อนลงมาฟืบเนี่ยอ่ะพอเปิด Ray Tacing เนี่ยฮะเนี่ยเห็นไหมแสงมันสวยงามกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะอ่ะอันนี้น่าจะพอพาเดินดูได้อยู่นะฮะ โอ้โห นี่แหละ ไอแบบนี้แหละคือแบบที่ผมชอบนะฮะนั่นน่ะข้างหน้าตอนนั้นมีแสงอะไรเยอะแยะจังเลย แล้ว เนี่ยคือข้างหน้าตอนนั้นมีสีรุ้งอะไรด้วยอ่ะดูดิเนี่ยสวยออกนะเอาจริง สวยมากสวยมาก อ่ะไปเราไปดู map สุดท้ายกันเลยนะฮะ map สุดท้ายจะเป็น map ที่ผมรีวิวเยอะที่สุดเลยก็แล้วกันเพราะมันเป็น map ที่ผมเคยเล่นมาแล้วนะฮะ อ่ะ map สุดท้ายเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะฮะแล้วก็ไอ้ map สุดท้ายเนี่ยมัน ไอตอนที่ผมรีวิว Ray Tacing ของ Java เออผมรีวิว map เดียวกันกับ map นี้เลยนะฮะซึ่งไอตอนที่ผมรีวิวใน Java ผมเคยบอกเอาไว้นะฮะว่าไอ map นั้นอ่ะมันเหมาะสำหรับ shader ใน Bedrock มากกว่านะเพราะมันสวยกว่าซึ่งก็คือ map อ้าวโหลดโหลดอยู่โอเครอแป๊บนึงนะฮะซึ่งมันก็คือ เฮ้ยโหลดนานจังวะ อ่าไม่ไม่เป็นไรรอได้รอได้คือมันอาจจะคือมันอาจจะโหลดนานเพราะว่าคือมันต้องประมวลผลแสงขั้นสูงอะไรเงี้ยเพราะว่านะมันเป็น Ray Tacing นะฮะไอตอนที่ผมรีวิว map เนี้ย ไอตอนที่ผมรีวิว shader ใน shader RTX ใน Java เอออันนั้นก็ว่าสวยนะพอมาเจอ shader RTX ใน Bedrock มันสวยกว่านี่เลยนะฮะนี่แหละที่ผมจะบอกนะฮะ map เนี้ยจริงๆแล้วมันเป็น map ที่เหมาะสำหรับ shader ใน Bedrock ซะมากกว่านะเออถ้าเป็นใน Java มันอาจจะยังมีบางจุดที่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าคือจริงๆแล้ว map นั้นมันไม่ใช่ map สำหรับ Java มันเป็น map สำหรับ shader ใน Bedrock นะฮะเออเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันเป็นการประมวลผลแสงขั้นสูงเลยเนี่ยเห็นไหมแสงสีเขียวเนี่ยมันสะท้อนมากับไม้ตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็บริเวณตรงนี้ไม่โดนแสงมันก็เลยมืดเห็นไหมนี่แหละคือการประมวลผลแสงขั้นสูงนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองปิด shader ให้ดูนะอ่ะลองปิด Ray Tacing ให้ดูจำภาพนี้ไว้นะ อ่ะลองปิด Ray Tacing นะและอันนี้จะเห็นภาพต่างชัดเจนเลยนะปิด Ray Tacing ปุ๊บและนี่คือปิด Ray Tacing นะคือแบบมันเป็นมันไม่สว่างแล้วมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะมันธรรมดามากเลยนะฮะแต่พอเปิด Ray Tacing เนี่ยฮะอ่ะ ปึ๊บเลื่อนลงมาเปิดฟึบนี่ปิดเปิดง่ายมากนะนี่เห็นไหมมันสวยงามขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็เลยตรงนี้ฮะมันไม่ใช่น้ำฮะมันคือกระจกคือมันมีน้ำอยู่ข้างล่างแล้วมันเป็นกระจกคือแบบมันใสแบบใสมากอ่ะเดี๋ยวอันนี้จะพาดูนะฮะนี่เห็นไหมอ่ะซึ่ง map เนี่ยฮะนี่แหละที่ผมจะบอกคือไอตอนที่ผมรีวิวในไอ map เนี้ยใน shader ของ Java เออซึ่งกระจกมันไม่น่าจะสะท้อนแสงแบบนี้ใช่ไหมเออแต่ว่าอันเนี้ยมันสะท้อนแสงด้วยนี่แหละเออ นี่แหละที่ผมจะบอกเพราะมันเหมาะสำหรับ Bedrock มากกว่าไงเห็นไหมแสงมันแบบเนี่ยกระจกมันสะท้อนเงาแบบนี้เลยคือแบบโคตรโคตรสวยคือแบบเขาเก็บรายละเอียดดีมากอ่ะอ่ะแล้วก็มีตรงไหนอีกเนี่ยเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวอันนี้คือมีปรับช่วงเวลาด้วยอ่ะถ้าเป็นช่วงเวลากลางคืนอ้าวไม่ใช่ดีกว่า set time to หนึ่งร้อยอุ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรไม่รู้อ่ะช่างเถอะโอเคเนี่ยแม่ดูดิเนี่ยแสงโอ้โหโคตรเนี่ยดูดิโคตรสวยคือแสงโคตรจ้าเออเนี่ยแล้วคือแบบแสงมันส่องเข้ามา เนี่ยนี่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 คือสิ่งที่ผมจะบอกคือสังเกตบริเวณด้านข้างตัวนี้นะมันยังไม่ได้สว่างมากขนาดนั้นใช่ไหมแต่พอผมเปิด trapdoor เนี่ยแสงสว่างมันส่องมามากขึ้นมันทำให้ตรงนี้สว่างมากเลยนี่แหละมันประมวลผลแสงแบบขั้นสูงจริงๆนะฮะเออ แล้วก็ อ่ะไปดูต่อเนี่ยเห็นไหมเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยเป็นไฟสีแดงเนี่ยบริเวณรอบๆเนี่ยก็เป็นสีแดงเหมือนกันอันนี้สีฟ้าก็รวมๆกันก็เป็นสีฟ้าเหมือนกันนะส่วนตรงกลางตรงนี้ฟ้ากับแดงผสมกันมันมีม่วงตรงนี้ด้วยนะเออเนี่ยคือมันมันชั้นสูงจริงๆอ่ะมีสีเขียวตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็อันนี้มีอ่ะสังเกตนะบริเวณตรงนี้นะฮะอ่ะถ้าผู้ชมดูบริเวณตรงนั้นนะมันยังไม่มีแสงตัวสังเกตเครื่องหมายบวกตรงกลางนะมันยังไม่มีแสงสว่างอะไรเข้ามาใช่ไหมแต่พอผมเปิด trapdoor ปุ๊บแสงสว่างมันส่องเข้ามาอ้าวเดี๋ยวนะไปนึง เออนั่นแหละ เนี่ยพอผมปิด อ่ะดูยังไงวะเออช่างมันเถอะโอเคเนี่ยแต่ว่ามันมันจะมีแสงสว่างส่องเข้ามาด้วยแต่ว่าอันนี้มันน่าจะมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะเนี่ยแต่โดยรวมแล้วก็คือสวยมากนะสวยมากจริงอันนี้ก็คือกลับสู่ล็อบกลับกลับ กลับสู่ล็อบบี้โอเคฮะอ่ะอันนี้คือโซน underwater คือใต้น้ำนี่แหละไอตอนที่ผมรีวิว Ray Tacing ใน Java มันไม่ได้สวยขนาดนี้ใช่ไหมเออนั่นแหละแต่ว่าถ้าเป็นใน Bedrock เนี่ยเห็นไหมดูดิมันสวยงามมากคือแบบตู้ปลามันดูแบบมันดูสวยงามมากเลยมันมีแสงสว่างธรรมชาติอ่ะถ้าปิด Ray Tacing มันก็อ่ะเดี๋ยวจะปิด Ray Tacing ให้ดูนะฮะผมจะคอยเปิดเปิดปิดปิดเป็นระยะระยะเพื่อที่ว่าจะได้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะฮะอ่ะปิด Ray Tacing ซะ แล้วก็เนี่ยดูดิปิด Ray Tacing คือมันเป็นตู้น้ำธรรมดาแบบไม่มีอะไรเลยนะฮะเออคือมันก็สว่างแหละแต่ว่ามันไม่ได้แบบสว่างมากขนาดนั้นแล้วมันก็มันไม่ได้สว่างแบบมันมันแบบสว่างดูไม่ค่อยธรรมชาติอ่ะเออแล้วมันดูไม่ค่อยสวยอ่ะแต่แต่พอเปิด Ray Tacing เนี่ยฟึบ ฟึบเนี่ยเห็นไหมมันสวยขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วมันสว่างแบบธรรมชาติอ่ะมันเงาวับมันสวยงามมากเลยนะฮะอ่ะแล้วก็เนี่ยคือนี่อันนี้ตู้ปลาเออนั่นแหละแล้วก็เนี่ยสวยจริงแบบหน้าเข้าไปอยู่ในตู้มากเลยนะฮะแล้วก็ข้างในนี่มีอะไรอีกโอ้โหเนี่ยนี่นี่นี่คือสิ่งที่ผมชอบมากเลยเวลา sea lantern มันอยู่ใต้น้ำแบบเนี้ยดูดูดิแสงมาสะท้อนเข้าขอบๆแบบเนี้ยโคตรสวยผมชอบแบบนี้มากเลยนะฮะเนี่ยดูดิ sea lantern เวลาอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันโคตรสวยเลยจริงนะฮะนี่มีเต่าด้วยนะฮะแล้วก็มีมีปลาหมึกนะเนี่ยคือแบบเอ้ยมีข้างล่างด้วยเหรอข้างล่างคืออะไรอ่ะ อ๋อเหมือนมาเดินดูอควาเรียมใต้น้ำเนาะเนี่ยดูดิ เนี่ยแม่ดูดิขนาดปลาหมึกอ่ะคือตอนนั้นมีแสงสีฟ้าส่องมาใช่ไหมปลาหมึกมันก็ตัวสีฟ้าขึ้นนะปกติมันน่าจะไม่ได้ฟ้าขนาดนี้มั้งนั่นแหละแต่บอกว่าคือตู้น้ำมันสวยมากเลยอะนะฮะเอออควาเรียมจริงๆว่ะโอเคกลับสู่ล็อบบี้มามามาดูโซนถัดไปนะก็คือโซนตรงนี้ room อะไรไม่รู้นะฮะอ่ะแล้วก็ อันนี้คือห้องอะไรอ่ะแล้วก็โอ้โห นี่นี่แหละดูดิอันนี้คือบริเวณสถานีรถไฟมั้งนั่นแหละแล้วดูดิแสงมันแบบแสงโคตรสวยดูดิเนี่ยมันสะท้อนกับพื้นมันสะท้อนกับผนังแบบนี้ด้วยอ่ะคือสวยแบบสวยเกินอันนี้คือบริเวณด้านนอกนะเนี่ยคือแบบแสงมันสวยมากเลยนะเอาจริงคือแบบโหโคตรชอบเลยอ่ะคือแสงมันจริงๆมันสวยกว่าของจาจริงๆมันสวยกว่าของ Java อีกนะเออแต่ว่าถึงยังไงก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่มาก คือของ Java มันก็คือของ Java มันก็ไม่ได้แย่นะนั่นแหละแต่ของแต่ของ Bedrock มันสวยกว่าแน่ไหมอันนี้คือแสงสว่างมันแน่ไหมตู้ปลามันดูสว่างแบบธรรมชาติอะมันสวยงามมากเลยนะคือแบบผมชอบจริงนะเนี่ย นี่นี่ไม่ได้แก้นี่ชอบจริงนะฮะอ่ะแล้วก็อันนี้คือ อ๋อเมื่อกี้คืออีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมอันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งโอเค อ่ะแล้วก็บริเวณตรงนี้มีอะไรอีกผมจะดูให้ครบเลย อ่าอันนี้ก็เป็นเหมือนห้องธรรมดานะไม่น่ามีอะไร อ่ามาดูฝั่งนี้นะอันนี้ก็เป็นห้องธรรมดาเหมือนกันแต่ดูดิคือห้องอะไรมันจะสวยขนาดนี้อ่ะเนี่ยสังเกตดิถ้าใครลองดูดีๆนะบริเวณตรงเนี้ยสังเกตดิมันจะมีเหมือนเส้นแสงโผล่ลงมาซึ่งมันจะลงลงมาผ่านรูนะฮะคือมันไม่ได้ลงมาแบบแบบทั้งบล็อกนะคือถ้าเกิดว่าผมเปิดเนี่ยแสงมันถึงจะลงมาทั้งบล็อกแต่ถ้าผมปิดเนี่ยแสงมันจะส่องผ่านเข้ามาแค่สี่รูตามรูปเลยนะฮะซึ่งแบบเออมันเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมดูดิสังเกตดิมันจะมีเหมือนสี่วงอยู่นะฮะเออซึ่งมันสวยงามมากเลยนะเนี่ยพอผมเปิดปุ๊บเนี่ยพอผมเปิดเนี่ยบล็อกเนี้ยจะ เขาผมเปิด trapdoor นี้เนี่ยบล็อกเนี้ยจะสว่างมากกว่าอันอื่นนะฮะแต่พอผมปิด trapdoor เนี่ยแสงมันก็เลยส่องเข้ามาน้อยแสงมันเลยแสงมันเลยส่องเข้ามาน้อยลงมันเลยสว่างน้อยกว่าอันอื่นนั่นเองนะฮะเออนี่แหละเนี่ยคือแบบโคตรสวยอ่ะอ่ะห้องนี้นะมันน่าจะเห็นภาพได้ชัดผมจะลองปิด Ray Tacing ให้ดูนะห้องนี้ เนี่ยพอปิด Ray Tacing ปุ๊บเนี่ย พอปิด Ray Tacing ห้องนี้มันก็ดูธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรนะถึงแม้มันจะสว่างก็เถอะแต่มันก็ดูธรรมดาไม่มีอะไรแต่พอผมเปิด Ray Tacing เนี่ยฮะคือมันแบบมันสวยแบบมันสวยขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะนี่โอ้อย่างสวยอ่ะเรามาดูห้องต่อไปนะ อ่าอันนี้คือห้องอะไรเอ่ยทำไมทำไมห้องนี้มืดจังอ่ะ อ๋อโอเคโอเคคือห้องนี้มัน อ่าคือบริเวณตรงนี้มันมีลาวานะฮะคือจริงแล้วลาวามันควรจะส่องแสงโอ้โหไฟคือจริงๆแล้วห้องนี้มันควรจะสว่างมากๆเลยเพราะว่าห้องนี้มันมีลาวาจริงๆแล้วห้องนี้มันควรจะสว่างมากแต่ว่าคือผมคิดว่าคนสร้างแมปเขาน่าจะ เออผมคิดว่าไอ Ray Tacing มันน่าจะมีปัญหาเล็กน้อยนะก็คือลาวามันได้ไม่ส่องแสงซะงั้นนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะอ่ะ อ่ะขอ เดี๋ยวนะท็อตไม่ได้เอาแล้วท็อตอ่ะ เออท็อต T O R C H เอ้าเมื่อกี้ผมก็ search T O R นี่ทำไมไม่มีวะ เอ้า โอเคเยี่ยมเลย อ่ะลองแปะท็อตดูนะฟึบโอ้โห เนี่ยดูดิเนี่ยพอแปะท็อตแบบเนี้ยมันอารมณ์เหมือนอยู่ในถ้ำจริงๆเลยอะซื้อแสงมันมันสวยจริงๆนะผมไม่ได้อวยเนี่ยมันสวยจริงๆนะอ่ะเรามาดูห้องต่อไปตรงนี้มีดโอ้โห คือถ้าผู้ชมดูแบบนี้เนี่ยมันเหมือนห้องกว้างมากใช่ไหมแต่จริงๆแล้วครับผม ปึ๊บไม่มีอะไรเลย อ่ะคืออันเนี้ยจะเห็นภาพได้ชัดเลยคือท่านผู้ชมดูแบบเนี้ยเหมือนเขาสร้างห้องแบบกว้างมากเลยใช่ไหมดูดิมันกว้างไปถึงนู่นแบบมองไม่เห็นเลยคือมันกว้างแบบแบบไม่แทบไม่มีที่สิ้นสุดเลยใช่ไหมคือมันกว้างมากแต่จริงๆแล้วห้องมันเล็กนิดเดียวนะฮะแต่ว่ามันเป็นผลของกระจกนะฮะกระจกมาสะท้อนสะท้อนสะท้อนต่อไปเรื่อยและนี่คือสภาพห้องจริงนะฮะเนี่ย นี่เป็นไงคือห้องจริงๆแล้วอ่ะมันมีแค่นี้มันเป็นห้องเล็กๆนะไม่ได้ใหญ่เลยเลยนะฮะแต่ว่า แต่ว่าคือมันเป็นแบบแต่ว่ามันเป็นผลของ Ray Tacing นะคือมันสะท้อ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 นไปเรื่อยๆจนมันใหญ่กว้างได้ขนาดนี้มันไม่มีที่ที่สุดเลยอ่ะเห็นไหมมันบอกแล้วมันสวยงามจริงๆนะฮะอ่ะแล้วก็เออฝั่งนี้มีอะไรดูหน่อยดิ อ๋อไม่ใช่เอาไปแล้วนี่หว่า แล้วก็ แล้วมันต่างกันตรงไหนเนี่ยสองห้องนี้เนี่ย อ๋อแค่มีสองประตูใช่ไหมโอเคอ่ะกลับสู่ล็อบบี้มามาดูโซนสุดท้ายนะฮะโอเค อันนี้คืออะไรอะ Light and Color โอเคไป เอ้ยมีมีสเต็กให้เราด้วย อ๋อโอเค อ่ะเอ้ยเอา แล้วแล้วปรับเป็นครีเอทีฟได้ไหม ปรับไม่ได้ด้วยชีวิต โอ้ยแล้วมันเสียเวลาขึ้นเนี่ยจะขึ้นยังไงวะเนี่ย คือมันมันก็เหมือนเป็นหนึ่งในแบบผจญภัยเหมือนกันแหละนะฮะอ่ะเดี๋ยวนะ ขอกลับขึ้นไปก่อน อ่ะคือถ้าดูตรงนี้เนี่ยฮะเนี่ย อันนี้ก็คือเหมือนกันเลยนะฮะคือถ้าถ้าชมดูแบบเนี้ยมันดูเหมือนว่าพื้นที่บริเวณตัวนี้มันเป็นลานแบบกว้างมากๆแทบไม่มีที่สิ้นสุดเลยคือแบบเห็นไหมมันกว้างมากจนมันมองไม่เห็นอะไรเลยคือมันแบบมันดูกว้างมากใช่ไหมแต่จริงๆแล้วห้องมันก็เล็กนิดเดียวเหมือนกันนะฮะมันเหมือนเหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะปิด Ray Tacing ให้ดูนะ ฟึบอ่ะ ปิด Ray Tacing เรียบร้อยเนี่ยเห็นไหมจริงๆกำแพงมันสิ้นสุดจริงๆกำแพงมันสิ้นสุดแค่นี้นะฮะแล้วก็ห้องมันเป็นห้องยาวๆตรงไปนะมันไม่มันไม่มีทางแยกซ้ายขวาอะไรอะไรเลยนะฮะแต่ว่ามันเป็นผลของ Ray Tacing นะที่มันสะท้อนไปเรื่อยๆจนมันสวยงามได้ขนาดนี้และเป็นห้องกว้างได้ขนาดนี้เลยนะฮะเนี่ยคือแบบมันกว้างได้ขนาดนี้เลยคือแบบโคตรสวยนะอ่ะซึ่งจริงๆแล้วมันเดินไปเล่นตรงได้มันเป็นมันเป็นแบบผจญภัยแต่ว่าผมไม่ไปผมขี้เกียจนะฮะแล้วแล้วนี่คืออะไรอะ Reset Puzzle โอเคก็ไม่เป็นไรอ่ะกลับสู่ล็อบบี้หลักของเรานะฮะและนี่นะครับนะคือการประมวลผล Ray Tacing ขั้นสูงนะฮะอันนี้คือสูงกว่าของ Bedrock ของ Java อีกนะเออ เอาใหม่ขอโทษคือไอ Ray Tacing ของ Java มันก็ประมวลผลสูงนะแต่ว่า Ray Tacing ของ Bedrock เนี่ยมันประมวลผลขั้นสูงยิ่งกว่าอีกนะฮะเนี่ยดูดิเห็นไหมคือแสงไฟมันสะท้อนลงมาในน้ำคือโคตรสวยอ่ะเนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นแสงไฟสีเขียวบริเวณตรงเนี้ยมันก็ต้องเป็นสีเขียวเหมือนกันเพราะมันแสงมันสะท้อนเข้ามาไงส่วนตรงเนี้ยมันเป็นบริเวณที่ไม่โดนแสงมันก็จะเป็นสีปกติเห็นไหมคือมันโคตรสวยเลยนะฮะอ่ะดังนั้นก็โอเคนะตอนนี้ผมได้พาดู Ray Tacing ใน Minecraft เวอร์ชัน Bedrock จนครบถ้วนหมดแล้วดังนั้นก็โอเคปิดคลิปแล้วก็แล้วกันนะซึ่งอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นหน้าปกคลิปเนี่ยแหละนะอ่ะ นี่คือหน้าปกคลิปของผมนะฮะก็นี่นะครับนะบอกเลยว่าและนี่นะครับนะคือคลิปรีวิว Ray Tacing ใน Minecraft เวอร์ชัน Bedrock นั่นเองนะซึ่งเป็น Ray Tacing ที่โคตรสวยนะมันประมวลผลแสงขั้นสูงกว่าของ Java อีกนะนั่นแหละแต่ถามว่าผมจะเล่น Minecraft ชุดรอดในไหนผมก็คงเล่นใน Java นั่นแหละเพราะว่าใน Java มันดีกว่าใน Bedrock นะนั่นแหละแต่ผมก็มีทั้งสองเวอร์ชันเลยนะ ผลสรุปก็คือผมมีผมมี Minecraft ไอดีแท้แล้ว แล้วก็เล่นทาง Bedrock แล้วก็ Java เลยนะฮะแล้วก็ Ray Tacing เนี่ยฮะมันสวยงามมากๆเลยนะอ่ะแต่เดี๋ยวผมจะเอาเวลาไปอัดคลิป Minecraft เอาชีวิตรอดเลยนะฮะดังนั้นก็บอกเลยว่าจากลากันไปด้วยภาพจากลากันไปด้วยภาพสวยงามแบบนี้เลยนะฮะอ่ะยังไงก็ตามมาก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย